วันนี้เราอยู่กับคีย์บอร์ดรุ่นใหม่ล่าสุดของ HyperX นะครับ มันจะดีแค่ไหน มันจะมีอะไรเจ๋ง และออปชันอะไรเพิ่มเข้ามาบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมได้เจ้าตัวคีย์บอร์ดรุ่นใหม่ล่าสุดของ HyperX นะครับ ชื่อรุ่นว่า HyperX Alloy Elite ทู นะครับ ก่อนหน้านี้จะมี Alloy Elite RGB รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ถูกพัฒนามาจากรุ่น Alloy Elite RGB แต่จะถูกตัดออปชันบางอย่างออกไป เน้นการใช้งานมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบกล่องก่อนนะครับ กล่องตัวนี้หน้าตาคล้ายๆเหมือนเดิมเลย จะมีที่สำคัญเนาะก็คือชื่อจะถูกเป็น Elite ทู Elite สอง นะครับ แต่ยังคงความ RGB เหมือนเดิมนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่า NGENUITY นะครับ ซอฟต์แวร์ที่รองรับคีย์บอร์ดตัวนี้เอาไว้ปรับแต่งสี แล้วก็การใช้งานต่างๆ preset ส่วนต่อมานะครับเป็น RGB ที่ยังคงมี RGB เหมือนเดิมของรุ่น Elite ทู ส่วนต่อมาที่เซอร์ไพรส์นะครับที่ถูกเปลี่ยนมาจากรุ่นที่แล้ว รุ่นที่แล้วเจ้าสวิตช์ตัวนี้จะเป็นของ Cherry Cherry Switch จะมี Red มี Blue มี Brown สามสวิตช์ Elite ทู เนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็น HyperX Switch นะครับเป็น Red Switch เหมือนกัน ให้ feel คล้ายๆกัน แต่จะมีความนุ่มนวลแล้วก็เสียงเบากว่า feeling ผมจะไป test ให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับ ด้านหลังนะครับ รุ่นนี้จริงๆจะมีทั้งหมด สาม สวิตช์แต่ว่าตอนนี้ที่มาอยู่ในไทยนะครับ จะมีแค่ Red Switch เท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในกล่องนะครับ มีอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็หน้าตาจริงๆมันเป็นยังไงครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในกล่องพร้อมๆกันครับว่าข้างในเนี้ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ให้ของแถมอะไรมาบ้างนะครับ โอเคอ่าสิ่งที่เจอแรกครับ ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ แบบเบื้องต้นละกันนะครับ ใครสงสัยอะไรก็สามารถเปิดดูได้นะครับในนี้ โอเคครับ ก็ส่วนต่อไปในนี้จะเป็นสายไฟมานะครับ เป็นสายไฟ สายไฟก็น่าจะยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ทุกคนอันนี้เป็นหัวแบบสอง สองหัวนะครับอ่าสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นพระเอกของเรานะครับ ก็คือเจ้าคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ ก็ไซส์ประมาณนี้เป็น full size นะทุกคนก็คือน้ำหนักประมาณอย่างที่ผมบอกเลยประมาณโลโลครึ่งได้อยู่นะ ก็คือเป็นอยู่ในระดับปานกลางนะครับ ข้างบนก็จะมีรู ยู เอส บี ที่ผมบอกไว้นะครับ ตรงนี้ สองจุดศูนย์ นะทุกคนประมาณนี้นะครับสำหรับในกล่องก็จะมีประมาณนี้ครับ โอเคครับทุกคนนี่คือหน้าตาเจ้าตัว HyperX Elite ทู นะครับ ก็คือไม่ได้แตกต่างจากรุ่น Elite RGB มากนักนะ ก็คือยังคงความเป็นซีรีส์ของ Elite อยู่ แต่อย่างที่ผมบอกครับสิ่งที่หายไปก็คือปกติรุ่นรุ่น RGB จะมีแผ่นรองข้อมือตรงนี้เนาะแล้วก็ keycap จะไม่ได้เป็น pudding นะครับ จะเป็นแบบธรรมดา ก็คือ pudding ก็คือจะมีแถบสีขาวๆอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือผมบอกก่อนนะว่าขายแยกอ่ะเป็นพันนะครับ แล้วก็ต้องสั่งประมาณ สอง อาทิตย์ แต่สิ่งที่เป็นข้อจำกัดของตัวนี้ในตอนนี้นะครับ ก็คือว่าเจ้าตัว Keycap ของ Pudding เนี่ย ใครที่ต้องการใช้ที่เป็น Pudding นะครับ จะไม่มีสกรีนไทยนะทุกคน จะเป็นสกรีน ink ล้วนนะครับสำหรับใครที่นำไปเล่นเกมอย่างเดียว หรือว่าสามารถพิมพ์แบบเป็นคีย์ ink ล้วนได้ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ แต่ถ้าใคร ยังไม่ถนัดนะครับ ก็จะลำบากนิดนึง หรือว่าเอาไว้ฝึกก็ถือว่าทำให้พิมพ์เร็วขึ้นนะทุกคน เดี๋ยวส่วนต่อไปนะครับ อย่าง option ที่ผมบอกตั้งแต่แรกก็คือที่บอกว่าเหล็กเนี่ยเจ้าตัวโครงสร้างเป็นแบบเหล็กตันนะครับ ก็คือ ทำ ทำมาค่อนข้างแบบหนาเลยรุ่นนี้ แต่ว่าหนักเหมือนกันนะ ประมาณโลนิดๆนะครับตัวนี้ ปุ่มต่อไปครับ อันนี้เป็นปุ่มเพิ่มลดแสงจะทำได้ประมาณห้า step นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูลึกๆกันในซอฟต์แวร์นะครับ ฝั่งนี้ก็คือจะเป็นเหมือนรุ่น Elite RGB ปกตินะครับ ก็คือปุ่มเนี้ยจะเอาไว้สำหรับเพิ่มลดเสียงของ Windows ของ Windows นะครับทุกคน ส่วนปุ่มต่อมานะครับจะเป็น Mute นะครับ แล้วก็จะเป็น ลัดเพลงกับกับเพลง แต่เท่าที่ผมลองนะครับ อันนี้ผมลองกับ YouTube ที่เป็นเป็นเพลงปกติมันจะลัดไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Playlist หรือว่า Spotify หรือว่า JOOX นะครับ สามารถกดได้นะตรงนี้ และเดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในแอปเนี่ยสามารถปรับแต่งอะไรได้บ้าง ปรับแต่งสีได้ขนาดไหน กี่ preset นะครับ เดี๋ยวผมจะไปโชว์ในการปรับซอฟต์แวร์ครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในหน้าซอฟต์แวร์ของ HyperX นะครับ ชื่อว่า NGENUITY แบบ Beta นะครับอันนี้ผมต้องเน้นย้ำว่าใช้แบบ Beta นะครับ option หลักๆนะครับ ด้านขวาเนี่ย ก็จะเป็น preset นะครับ ดั้งเดิมก็จะมีอยู่ สาม อันจะเป็น Base แล้วก็ preset หนึ่ง preset สอง Game Mode สามารถเปิดปิดได้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูจุดสำคัญของเจ้าตัวนี้กันครับ ก็คือ เจ้าตัวนี้มีเอฟเฟกต์ทั้งหมดอยู่ เจ็ดรูปแบบ แต่เราสามารถเลือกเข้ามาใช้ใน preset ได้เพียง สาม รูปแบบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไล่ให้ดูแล้วกันอ่ะ เข้ามาที่ Loop นะครับ แล้วก็เปิดดูนะครับ Beating ก็จะเป็นแบบเป็นคลื่นหัวใจประมาณนี้ อารมณ์ประมาณเป็นคลื่น Confetti นะครับ อันนี้ผมชอบส่วนตัวผ่านไปต่อไปครับ จะเป็น Sweep นะครับ Sweep ก็จะเป็นสีไล่ ต่อไปก็จะเป็น Solid Solid ก็คือจะเป็นสีเดียวสีล้วนนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น Twilight นะครับ Twilight นี่ก็คือจะเป็นสีโทนแบบมืดๆ dark ๆนิดนึง นะครับ ขึ้นเป็นบางปุ่ม random ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันต่อไปก็คือ Wave นะครับ ก็คือสีสายรุ้งนั่นเอง เราสามารถปรับ speed ได้นะจริงๆแล้วปรับให้มันไหลไปองศายังไงก็ได้เนาะ สุดท้ายครับ ชื่อโหมดว่า Sun จะออกเป็นโทนสีเหลืองแดงนะครับ คล้ายๆ Sun พวก Sunset อะไรประมาณนี้เนาะ ปุ่มนี้ก็จะมีไฟเหมือนกันนะครับ โอเคครับผมวิธีการปรับแต่งเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ยากแต่ว่าสามารถปรับแต่งได้เยอะนะครับ ก็ใครที่ต้องการ custom แบบไหนในแบบฉบับของตัวเองก็สามารถทำได้เลยครับ ผ่านแอป HyperX NGENUITY แอปเดียวเลยครับ
โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ได้ดูการปรับแต่งซอฟต์แวร์แล้วก็รีวิวไปคร่าวๆแล้วนะครับ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะผมผมว่าถ้าใครที่กำลังมองหาคีย์บอร์ดที่ ดูพรีเมียมนะครับ แล้วก็แบบเน้นใช้งานที่ไม่ต้องการ option เยอะ แต่ว่าคงความเป็นแบบพรีเมียมอยู่ แล้วก็ปุ่มแบบผิวแบบ pudding นะครับทำให้แบบเป็นผิวด้านๆเนาะก็มาจัดได้นะครับ สำหรับผมเนี่ยผมให้คะแนนเจ้าตัวนี้อยู่ที่ เก้า ครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวประมาณนี้นะครับ ใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ อยากถามสอบถามการใช้งานเทคนิคต่างๆ ลึกๆ ไม่ว่าจะแบรนด์อะไรสามารถคอมเมนต์มาข้างล่างได้ครับ หรือว่าอยากชมรีวิวรุ่นไหนนะครับ สามารถพิมพ์มาข้างล่างได้เลยนะครับ ก็ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ใครที่อยากติดตามพวกเรานะครับ สามารถกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ได้นะครับ ทั้งช่องทาง Facebook YouTube นะครับ ใช้ชื่อเดียวกัน Gaming Gear Thailand นะครับ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมและช่อง Gaming Gear Thailand ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
I can re forget. I go out just so I can re forget.